หอบใจอโซโซมาวัดตะโกกาบลวงพอ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันห่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหวังไม่พอนับวันยิ่งจนแท่นอก ขอพรลงพ่อช่วยทีอำเภอพาชีอายุทยามุ่งมาด้วยใจพระอาจารย์แจวลงพออ่อองค์ใหม่สานต่องานเต็มทีอยู่ก็ลมเย็นเบิ่งก็งามตามหาเกดี เป็นศูนย์รวมใจผาขีเป็นบุญที่ลูกได้มาตั้งนโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพอ่อนิมนต์เลียนชนะจนขึ้นขอสมเทธพันล้านที่คอมือขว้าปัดเปล่าวความจน บอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าสิทธิ์หลวงพอ่อรวยหอบใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครท้ทาเจ็บที่เคยโดนให้ผลความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยปดช่วยน้ำทางสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ปี2564นะครับเนาะช่องเกษดาบ่มีอยังครับมอบหนึ่งผลงานเพลงวพอวยพรอาจารย์ทุกท่าน ครับผมสวัสดีครับ